หน้านี้นะครับก็ต้องบอกว่าได้เกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นนะครับเมื่อทางด้านของผู้สื่อข่าวสาวชาวพม่านะครับได้เข้าไปทำข่าวที่ภายในบริเวณวัดปทุมวนารามแล้วก็ได้เกิดมีความเข้าใจผิดกับทางด้านของผู้ชุมนุมที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวเพราะคิดว่าไปทำข่าวที่ทำให้เกิดผลในด้านลบกับแกนนำนปชครับ นี่ก็เป็น ผู้สื่อข่าวชาวพม่ารายนี้นะครับก็คือคุณไนท์นะครับพจนะเมษาบานสถิตนะครับก็ถึงกับร่ำไห้ทันทีนะครับหลังจากที่โดนทางด้านของกาดนปชนะครับควบคุมตัวออกมาจากพื้นที่ภายในวัดปทุมวนารามโดยก่อนหน้านี้นะครับเธอเล่าว่าเธอได้เข้าไปทำข่าวแม่ลูกคู่หนึ่งนะครับที่อาศัยอยู่ภายในวัดปทุมวนารามเพื่อที่จะทำการสอบถามเกี่ยวกับสภาพความเป็นอยู่แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็ได้มีทางด้านของผู้ชุมนุมนะครับที่อยู่ภายในวัดที่ได้มาฟังในเรื่องของการทำข่าวแล้วก็เกิดความเข้าใจผิดครับเพราะคิดว่าเธอไปถามคำถามเกี่ยวกับว่าทางด้านของผู้ชุมนุมนะครับถูกบังคับให้อยู่ภายในพื้นที่วัดจึงทำให้ทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมไม่พอใจแล้วก็พยายามเข้ามาที่จะรุมทำร้ายเธอด้วยการทำการ ดึงศีรษะนะครับแล้วก็ดึงเสื้อผ้าเธอออกมาทำให้กาดนะครับต้องควบคุมเธอออกมาที่บริเวณด้านหลังเวทีนะครับเพื่อให้เข้ามาชี้แจงกับทางด้านของนายอารีกันนรานะครับเพื่อชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะเดียวกันนะครับนายแพทย์เหวงโตจิราการนะครับก็ได้มาเป็นตัวกลางนะครับเพื่อที่จะประสานความเข้าใจในเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็ยืนยันนะครับว่าจะนำเรื่องดังกล่าวนะครับไปทำความเข้าใจกับทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่อยู่บริเวณตามจุดต่างๆเพื่อให้ทางด้านของสื่อมวลชนนะครับได้มีการทำข่าวได้อย่างเต็มสิทธิเสรีภาพนะครับโดยในขณะนี้ที่มีการพบกับนายแพทย์เหวงเธอก็ได้มีความพยายามนะครับที่จะนำภาพนะครับจากโทรศัพท์มือถือที่ได้มีการบันทึกภาพไว้เพื่อชี้แจงว่าเธอไม่ได้มีการทำข่าวที่เป็นผลลบกับกลุ่มนปชและสองแม่ลูกคู่นี้นะครับก็คือบุคคลที่ออกมายืนยันด้วยนะครับว่าการทำข่าวของนักข่าวสาวชาวพม่ารายนี้นะครับไม่ได้มีการทำข่าวเป็นผลลบกับทางด้านของกลุ่มแกนนำนปชหรือว่าทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมครับ ต้องบอกนะครับว่าบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ที่เวทีการชุมนุมที่ราชประสงค์แห่งนี้นะครับก็ส่วนใหญ่นะครับบนเวทีก็ยังคงเป็นกิจกรรมการร้องเพลงนะครับของทางด้านการนำกลุ่มต่างๆนะครับที่ได้มีการขับกล่อมให้กับทางด้านของผู้ชุมนุมได้มีการรับฟังกันโดยจากการสังเกตสังการนะครับบริเวณโดยรอบพื้นที่ขณะนี้ก็ยังไม่พบความเคลื่อนไหวของกำลังเจ้าหน้าที่นะครับที่จะเข้ามาในพื้นที่แต่ในส่วนของแกนนำเองก็ยอมรับนะครับว่าหากมีปฏิบัติการนะครับที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่อาจจะเข้ามาควบคุมพื้นที่บริเวณแยกราชประสงค์แกนนำก็จะมีการอพยพเด็กสตรีและคนชราออกจากพื้นที่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่เวทีการชุมนุมที่แยกราชประสงค์ครับ